การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go! ใหม่ Yaris TRD Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ ตอนนี้นะคะก็เวลาประมาณ8 โมงกว่าๆแล้ว ตอนนี้ใบตองอยู่ที่กระบี่แล้วค่ะ แล้วคนที่นี่นะคะเขาบอกว่าต้องไปดูสิ่งมหัศจรรย์ของกระบี่ค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะนั่นก็คือไปดูปูก้ามดาบเขาบอกว่าที่มันมหัศจรรย์นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีเยอะมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันเลยว่าไอความเยอะมากเยอะบ้าเนี่ยมันเยอะขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ใบตองก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ ท่าเรือตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าท่าเรือเจ้าฟ้า อยู่ใกล้กับสะพานเจ้าฟ้าค่ะ ก็อยู่ในตัวเมืองกระบี่ก็ไม่ไกลมาก แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะไปขึ้นเรือค่ะ ไปดูปูกัน อยากรู้แล้วอ่ะว่าจะเยอะขนาดไหน เยอะอย่างที่เขาบอกหรือเปล่าอ่ะ ตื่นเต้นปะตื่นเต้นเหมือนกันไป ตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะคะ อยู่กับบังเมธบังเมธสวัสดีค่ะ ไป ตอนนี้นะคะใบตองอยู่บนเรือแล้วแต่เดี๋ยวบางเม่นนะคะเขาจะพานั่งเรือนะคะไปชมบรรยากาศรอบๆดูก่อนเพราะว่าตอนนี้เรายังดูปูไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำตรงนี้มันยังไม่ลงบางเม่นนะคะเขาก็ได้บอกมาว่าเนี่ยเรากำลังล่องอยู่ในคลองกระบี่ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาตินะคะที่อยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะเพราะว่าน้ำที่นี่เนี่ยก็เป็นน้ำกร่อยที่เป็นน้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยมาบรรจบกันทำให้เกิดระบบนิเวศใหม่นะคะนั่นก็คือมีป่าชายเลน ทำให้มีสรรพสัตว์เยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นปูปลานะคะ ใบตองอยู่ใกล้กับเขาขนาบน้ำนะคะบางเม่นบอกว่าตรงนี้เนี่ยก็ เป็นที่ที่หลายๆคนเนี่ยชอบจะมานั่งเรือชมบรรยากาศโดยรอบกันนะคะและเป็นเขาที่แปลกมากนะคะเพราะว่ามันขึ้นขนาบน้ำจริงๆอะค่ะสมคำล่ำลือก็คือสมชื่อมันนั่นแหละค่ะเขาขนาบน้ำเนี่ยค่ะเราขึ้นไปได้และข้างในมีถ้ำค่ะมีพิพิธภัณฑ์ด้วยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าบนเขาขนาบน้ำเนี่ยพิพิธภัณฑ์อะมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูปูกัน ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวตามบางเม่นไปเลย ใครที่จะขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์ข้างในนะคะ คุณป้าก็บอกว่ามีค่าใช้จ่ายเนาะแค่ 30 บาทเท่านั้นค่าเข้าชมนะคะ ไม่แพงมาก โห ตรงนี้นะคะ แค่เดินเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นลักษณะเนี่ยเป็นโพรงถ้ำเข้าไปนะคะ เราอยู่ใต้หินงอกหินย้อยนะคะ แต่ว่าอยากจะฝากเตือนนิดนึง ถ้าเวลาเราเดินมาอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปจับอย่าไปลูบมันนะคะ เพราะว่าหินงอกหินย้อยพวกนี้ค่ะ ถ้ามันโดนสัมผัสปุ๊บมันก็จะไม่งอกต่อ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเอานะคะ ข้างในสวยมากค่ะ แค่ยืนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นด้านในถ้ำเนี่ย มีแต่หินงอกหินย้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมาก มาเร็วค่อยๆเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ แค่หินงอกหินย้อยแค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ ตอนนี้ใบตองก็เข้ามาส่วนด้านในของถ้ำแล้วนะคะ เขาก็ได้เป็นแบบจำลองค่ะว่าเขาเคยขุดพบโครงกระดูกของมนุษย์ที่นี่นะคะนั่นก็คือโฮโมเซเปียนนั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าใครเคยเห็นภาพจำลองนะคะ ที่เป็นตั้งแต่ลิงน้อยหลังค่อมค่ะ แล้วค่อยยืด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 ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้นกำเนิดของมนุษยชาติค่ะ ในนี้นะคะเขาก็จำลองเอาไว้ว่าเขาเคยเจออะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพเขียนนะคะ ที่มนุษย์โบราณเนี่ยเขาได้วาดไว้บนฝาผนังนะคะ แล้วก็รวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆด้วย ขอดูก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะโซนนี้นะคะก็เป็นโซนที่เขาเนี่ยได้ทำการจำลองเครื่องมือแล้วก็อาวุธของมนุษย์โบราณไว้นะคะ ตั้งแต่ 43,000 ปีที่แล้วนะคะ นี่พี่เขากำลัง อันนี้น่าจะเป็นแบบจุดไฟอยู่นะคะ ก็เป็นการจำลองวิถีชีวิตนะคะของคนในสมัยโบราณ ก็ต้องขอบคุณพวกเขาค่ะทำให้เราเนี่ยมีทุกวันนี้แล้วก็สบายขึ้น นี่เป็นโซนสุดท้ายนะคะที่เป็นแบบจำลองค่ะ ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะ ที่ญี่ปุ่นนะคะได้ใช้ถ้ำนี้ค่ะ เป็นที่เก็บเสบียงอาหารแล้วก็เก็บอาวุธค่ะ โอ้โหถ้ำนี้นะคะก็มีเรื่องราวมากมายค่ะ ที่เป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยโบราณกาลเลยนะคะ ก็ใบตองคิดว่าตอนนี้ค่ะ น่าจะได้เวลาและเดี๋ยวใบตองอ่ะไปดูปูกันดีกว่าค่ะ อยากเห็นแล้วค่ะว่าปูเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนไปดูปู ตอนนี้นะคะบางเม่นเนี่ยกำลังจะพาไปดูปูและแต่บางเม่นนะคะ บอกมาว่าเนี่ยเราอ่ะลงไปเล่นกับปูไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนีลงรูไปซะหมดนะ เราก็ได้แต่เฝ้าดูอยู่ห่างๆนะคะน่าดูแค่ไหนเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างทางค่ะที่จะไปดูปูนะคะ มาจากเขาขนาบน้ำตอนนี้นะคะเพลาเรือหลุดใช่ไหมคะพี่เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมคะ
ก็ไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมีนี่ครั้งแรกของพี่เลยป่ะคะครั้งแรกของหนูเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเรือนะคะ ตอนนี้นะคะเราเนี่ยมาขึ้นโป๊ะค่ะ เพื่อที่ว่าจะไปดูปูก็ต้องขอบคุณคุณพี่เรือลำใหม่มากเลยนะคะ เรือลำเก่าค่ะโบกมือลานิดนึง ไปดูปูกันดีกว่าค่ะ และนี่นะคะก็เป็นช่วงเวลาประมาณเที่ยงอะค่ะใบตองก็มานั่งดูปูก้ามดาบอยู่ตรงสะพานเจ้าฟ้าค่ะ นี่เห็นไหม ตรงนี้นะคะก็เป็นดินเลนะคะ ปูก้ามดาบเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาอาบแดดมาหาอาหารกินนะคะ นอกจากปูก้ามดาบแล้วเนี่ยเราก็ยังเห็นปลาตีนด้วย นู่นลิบๆไกลๆนู่น แต่ถ้าเรามาดูใกล้ๆตรงนี้นะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย ปูก้ามดาบแบบเยอะมากจริงๆค่ะ แน่นตัวยิบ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 เลย คือตัวปูก้ามดาบเนี่ยนะคะเขาเนี่ยจะมีลักษณะเป็นตัวสีดำนะคะ ประมาณนี้ แล้วเขาก็จะมีก้ามข้างใดข้างหนึ่งอะค่ะที่เป็นสีส้มขาวนะคะ เอาไว้ใช้ต่อสู้อะค่ะ แล้วก็เรียกคู่ประมาณนั้น เนี่ยใกล้มากเลยค่ะ ดูเยอะมาก คือตอนแรกอะค่ะอยากจะลงไปนะคะ แต่พี่ๆเขาแนะนำมาบอกว่าอย่าลงไปเลย มันลงได้ก็จริงค่ะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราลงไปเนี่ย เจ้าปูพวกนี้นะคะ มันก็จะหนีลงรูไปหมด เราก็จะไม่ได้เห็นมันนั่นเองค่ะ งั้นนั่งดูอยู่บนนี้แล้วกันเนาะ น่ารักมากค่ะสำหรับปูก้ามดาบที่กระบี่เยอะจริงๆ ก็ตัวเขาจะเล็กหน่อยก็สังเกตดีๆแล้วกันนะคะตองว่าตอนนี้เวลาตองยังพอมีอยู่นะคะใบตองอยากไปเจออะไรมากกว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวไปให้บางแม่นแนะนำดีกว่าค่ะว่าที่นี่เนี่ยมีอะไรดีอีกบ้างไป แม่น้ำสายนี้เป็นสายที่สั้นที่สุดในประเทศไทยค่ะ ก็คือมีระยะแค่ 5 กิโลเมตรแค่นั้นค่ะ บางแม่นบอกว่ามีที่หนึ่งค่ะที่เป็น unseen มากๆค่ะ ก็คือไปดูนาบนเกาะค่ะ ตอนนี้ใบตองอยู่ที่บ้านเกาะกลางค่ะ ที่นี่นะคะก็เป็นเหมือนเกาะอะค่ะ แล้วก็มีน้ำล้อมรอบนะคะ ก็คือเชื่อมต่อกับแม่น้ำที่เรามาเมื่อกี้นะคะ แล้วเราจะไปดูนาข้าวเนี่ย นาข้าวอะค่ะห่างจากที่เราขึ้นเรือประมาณ 1 กิโลค่ะ เดี๋ยวเรานั่งรถชาวบ้านไป น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่ตอนที่ใบตองมาถึงเนี่ยนาเขาเนี่ยนะคะ ได้ทำการเก็บเกี่ยวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยเห็นแต่เหมือนเป็นซางข้าวอะเนาะแต่ว่าทำให้ได้รู้นะคะว่าที่เกาะเนี้ยเนี่ยก็สามารถที่จะปลูกข้าวได้จริงปลูกแบบอุดมสมบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะคะ รอบๆนี้นะคะก็มีสวนทั้งสวนยางสวนปาล์มเลย ก็น่าเสียดายเนาะที่ไม่ได้มาเห็นข้าวแบบเขียวๆค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวใบตองว่าเดี๋ยวเราไปดูรอบๆนี้ดีกว่าค่ะว่าสวนเขียวๆเนี่ยบนเกาะนี้มันจะสวยขนาดไหน นี่และนี่ก็เป็นสวนยางนะคะที่อยู่ในบ้านเกาะกลาง นอกจากสวนยางแล้วนะคะ ก็ยังมีสวนปาล์มด้วยซึ่งไม่น่าเชื่อเลยนะคะ จริงๆแล้วปาล์มเนี่ยนะคะ ก็เป็นพืชเศรษฐกิจนะคะของภาคใต้แหละ ก็นิยมปลูกกันเยอะอะค่ะ สวยมากเลยค่ะ เขียวดี ดูร่มรื่น และนี่นะคะบ้านเกาะกลางนะคะ ก็มีความหลากหลายมากตั้งแต่สวนตั้งแต่นานะคะ จนมาถึงนี่เลย ชายหาดค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเราเนี่ยจะสามารถมองเห็นทะเลอันดามันได้ไกลสุดลูกหูลูกตาค่ะ นู่นคือถ้าเห็นเป็นเงาลางๆตรงนู้นนะคะ เราสามารถมองเห็นเกาะพีพีแล้วก็เห็นเกาะไก่นะคะ ที่เป็นทะเลแหวกได้ด้วย งดงามตามธรรมชาติมากๆค่ะ คิดว่าถ้าเป็นตอนเย็นๆน่าจะมีบรรยากาศที่ดีกว่านี้มากๆเลย ก็ดีนะคะที่อุตส่าห์แวะมาทั้งทีคุ้มมากค่ะ แต่จุดหมายปลายทางของใบตองยังเหมือนเดิมนะคะ ใบตองเนี่ยยังจะไปถ้ำมรกตจังหวัดตรังอยู่ค่ะ อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย Go ไปกันเลย